สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเวลาที่ผมอยู่เวรทำงานที่นี่เนี่ยมันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างกับประเทศไทยนะครับแล้วก็ชีวิตการทำงานของผมมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วผมมีเวลาว่างที่ไหนมาทำ YouTube ได้ทุกวันแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆผมก็เคยเล่าไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีความพิเศษบางอย่างนะครับตอนช่วงที่ผมอยู่เวรนะก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับวันนี้เราสบายๆกันนะฮะไม่ได้มีอะไรที่เคร่งเครียดแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นสาระมากเท่าไหร่นะครับ ของผมเนี่ยผมก็อยู่หน่วยปลูกถ่ายปอดนะครับที่โรงพยาบาล Brigham and Women Hospital นะครับของมหาวิทยาลัย Harvard นะครับ เวลาที่เราอยู่ เวรเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราอยู่ข้ามคืนอย่างเดียวนะครับที่นี่ถ้าเกิดกรณีที่ผมเป็นคนที่ดูคนไข้ในเนี่ยผมก็จะดูแต่คนไข้ในนะครับเราจะเรียกมันว่า on service นะครับหมายความว่าเราไปดูคนไข้ตอนเช้าเราคนไข้ตอนเช้าเสร็จเราทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บเรากลับบ้านนะครับพอกลับบ้านเสร็จเราก็จะมีการโดนตามตัวได้ว่าเอ๊ะมันมีคนไข้อะไรที่เขาตามเรานะครับเขามีอะไรปรึกษาหรือว่ามีหน่วยอื่นปรึกษามานะครับก็คือจะเป็นเรานี่แหละครับทั้งคืนนะฮะ วันต่อไปเราก็จะเหมือนปกตินะครับความแตกต่างก็คือว่า ของผมเนี่ยมันกลับมานอนที่บ้านได้ผมไม่ต้องนอนค้างโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องเข้าไปที่โรงพยาบาลยกเว้นว่ามันมีเรื่องอะไรด่วนมากจริงๆซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่มีนะครับเพราะว่ามันจะมีหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับเราก็ให้คำปรึกษาของกับเขาทางโทรศัพท์ได้ถ้าเกิดมีกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ ความเชี่ยวชาญพิเศษทางด้าน ปลูกถ่ายปอดอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะให้ความเห็นเขาทางนั้นนะครับ โดยผมก็จะอยู่ service แบบนี้นะครับประมาณสัก 7-14 วันนะครับโดยมากนะครับซึ่งช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับมันยุ่งเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วที่นี่เนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากประเทศไทยหน่อยนะครับคือ คนไข้เนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้อยู่กระจุกตัวกันที่ตึกใดตึกหนึ่งนะครับอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับสมมติว่าเราเป็นแพทย์ที่เป็นเจ้าของวอร์ดตรงนั้นนะครับก็จะมีคนไข้เนี่ยกองอยู่กันที่เดียวกันนะครับเวลาที่เราเดินไปดูคนไข้ก็ไม่ได้ต้องเดินไปไหนมาไหนเยอะแยะนะครับแต่ก็แน่นอนว่าอาจจะมีโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งซึ่ง คนไข้เนี่ยมีการกระจายตัวเหมือนกันนะครับที่อเมริกาเนี่ยคือของผมเนี่ยกระจายกันทั้งโรงพยาบาลก็คือเราต้องเดินไปเดินมานี่แหละครับดูคนไข้ให้ครบมีตั้งแต่คนไข้อยู่ตึกธรรมดานะครับตึกสามัญ ซึ่งที่เนี่ยมันจะไม่มีการแบ่งว่าเป็นตึกวอร์ดพิเศษอะไรพวกนี้นะครับคือจะมีแค่ว่าแบ่งตามความเร่งด่วนของอาการคนไข้ที่เราจำเป็นจะต้องดูแลนะครับแล้วสรุปแล้วมันก็คือมี ตึกสามัญเนี่ย ก็ที่นี่จะเป็นห้องเดี่ยวหรือไม่ใช่มันก็เป็นห้องคู่นะครับแต่ว่าคนไข้ปลูกถ่ายปอดของผมนั้นจำเป็นจะต้องได้ห้องเดี่ยวเสมอเพราะว่าเขาจะเป็นคนไข้ที่ติดเชื้อง่ายนะครับแล้วก็ผมก็มีคนไข้อยู่ใน ICU นะครับ ICU เนี่ยก็มีหลากหลาย ICU นะครับทั้ง ICU อายุรกรรมนะครับแล้วก็ ICU ที่ ดูแลผู้ป่วยที่เพิ่งผ่าตัดปอดมาใหม่ๆนะครับผมก็ต้องไปดูพวกนี้ทั้งหมดนะ แล้วพอมันยุ่งปุ๊บเนี่ยตอนเช้านะครับเดี๋ยวนี้คือปกติเนี่ยผมเป็นคนไปเช้าอยู่แล้วนะครับผมจะไปถึงโรงพยาบาลสักประมาณ 5:30 นะครับแต่ ช่วงนี้มันยุ่งมากเป็นพิเศษนะครับคือ ที่ผ่านมาสักประมาณ2อาทิตย์ก่อนนะครับมีคนไข้ปลูกถ่ายปอดทั้งหมด8คน8คนรวดเลยนะครับต่อกันเยอะเลยนะฮะ แล้วมันเลยทำให้ผมต้องไปถึงโรงพยาบาล 4:30 ผมก็ตื่นตั้งแต่ประมาณ 4:15 น.นะครับ 4:15 น.เนี่ยเราก็รีบตื่นละรีบให้อาหารโรซี่นะครับก็หมาของผมนะครับให้อาหารเสร็จปุ๊บเราก็กินโปรตีนตอนเช้านะครับแล้วก็ไปทำงานเลยตอนนั้นนะถามว่าผมไปทำอะไรตอน 4:30 นะครับผมยังไม่ได้ไปดูคนไข้นะครับผมจะอ่าน ชาร์ตคนไข้ทั้งหมดก่อนนะครับที่อเมริกาเนี่ยเราจะเป็นชาร์ตที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ในอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์เราสามารถเปิดดูได้นะครับผมก็จะไปนั่งดูก่อนเลยนะครับนั่งดูแล้วเนี่ยไม่ใช่นั่งดูเฉยๆผมก็จะทำโน้ตคนไข้ซึ่งโน้ตคนไข้ที่อเมริกาเนี่ยจะละเอียดกว่าประเทศไทยมหาศาลเลยนะครับมันไม่ใช่แค่เขียน3บรรทัดแล้วก็จบหรือบางทีเขียนแค่บรรทัดเดียวแล้วก็จบเหมือนตอนอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าแบบนั้นเนี่ย คือมันทำให้เราดูคนไข้ได้เยอะขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่ามันไม่ละเอียดนะครับแล้วที่นี่มันมีความละเอียดละออกันที่เราต้องทำตามเยอะหน่อยนะครับผมก็จะไปทำโน้ตนะครับโน้ตของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3หน้า3หน้ากระดาษแต่ยังโชคดีถ้าเราทำโน้ตของวันก่อนหน้านี้ได้ดีปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถ Copy มาทั้งอันได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงเฉพาะข้อมูลบางอย่างที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เคสหนึ่งนะครับ ผมก็จะดูว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สัญญาณชีพตอนนี้เป็นยังไงสัญญาณชีพที่ผ่านมาเป็นยังไงเช่นพวกมีไข้นะครับความดันเป็นอย่างไรหัวใจเต้นแค่ไหนคนไหนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตั้งเครื่องแบบไหนได้บ้างนะครับคนไหนที่ใช้เครื่องเอ็กโมอยู่เขาตั้งอย่างไรไว้บ้างนะครับแล้วมี การปัสสาวะเข้าออกอย่างไรอุจจาระกี่ครั้งอะไรเงี้ยผมก็จะดูหมดนะครับรวมทั้งผลเลือดผลเอ็กซเรย์ต่างๆดูทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เตรียมโน้ตไว้สำหรับที่เราจะไปดูคนไข้แล้วก็วางแผนเลยตั้งแต่แรกว่าถ้าเราไปดูคนไข้คนนี้เราจะทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับก็คือเขียนไว้เลยนะครับ ของผมตอนนี้เนี่ยมีคนไข้ในมือทั้งหมดประมาณ18คนที่ต้องดูและต้องเขียนโน้ตอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง ที่อเมริกา18คนถือว่าเยอะมากนะครับมันจะไม่เหมือนเมืองไทยนะครับบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าที่เนี่ยมันจะต้องละเอียดมากแล้วก็การที่ดูคนไข้เนี่ยทั่วๆไปนะครับผมถือว่าถ้า10คนขึ้นไปเนี่ยก็คือหนักละนะครับนี่18เลยนะครับมันก็ถือว่าเยอะมากของที่นี่หลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะเมืองไทยดูได้ยังไง 3-40 เคสนะครับผมก็เคยดูแบบนั้นนะครับ 3-40 เคสนะแต่พอมาที่อเมริกาแล้วเดี๋ยวท่านก็จะรู้เองนะครับว่ามันทำไม่ได้นะฮะถ้าดู 3-40 เคสเนี่ยสงสัยวันหนึ่งก็จะไม่จบนะครับกว่าจะจบก็ตอนเย็นโน่นเลยนะครับแล้วก็โน้ตที่เราต้องเขียนเนี่ยมันก็ต้องละเอียดต้องยาวต้องมี ข้อคิดความคิดต่างๆ รวมทั้งวางแผนอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ดังนั้น ผมไปถึงประมาณสักตีสี่ครึ่งตีสี่45เนี่ย late ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมโน้ตทำทุกอย่างนะครับ เสร็จก็เกือบ7โมงนะฮะแล้วตอนใกล้ๆ7โมงตรงนั้นก็จะมี fellow ของผมมานะครับ fellow ก็คือคล้ายๆนักศึกษาปริญญาเอกนั่นเองที่ต้องมาดูคนไข้กับผมนะ แล้วช่วงนี้คือตั้งแต่ มาตรการโควิดเนี่ยเขา โอเคขึ้นนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องสวมใส่หน้ากากก็ มีนักเรียนมาหลายคนนะครับที่ขอมาดูงานกับผมนะครับมีทั้งนักเรียนที่ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นนะครับคือขอกันเข้ามาเต็มไปหมดนะครับถ้าเกิดว่ามีคนไหนที่เคยมาวนกับผมนะก็คงจะรู้ดีว่าเรา ช่วงนี้มันยุ่งแค่ไหนนะครับก็มีนักเรียนคนไทยนะครับนักเรียนบางคนเนี่ยยังไม่ได้เรียนหมอเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็มานะครับบางคนก็เรียนหมอไปแค่ปีแรก2ปีแรกบางคนก็เรียนจบไปแล้วนะครับก็มีมาวนกันเราก็รับหมดทุกคนถ้ารับได้นะครับผมก็ให้มาวนกับผมเหมือนกันนะครับแต่ว่า เรียนทางด้านการปลูกถ่ายปอดมันอาจจะลึกไปสักนิดหนึ่งนะครับผมก็พยายามจะอธิบายให้มัน ง่ายๆหน่อยนะครับจะได้ฟังเข้าใจว่าเราคืออะไรนะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมบอกกับ fellow ของผมแล้วก็คนที่มาติดตามนะครับว่าผมจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับจะไม่สอนเลยสักนิดเดียวนะครับเพราะว่าผมต้องการทำงานให้เสร็จก่อนในช่วงนั้นเนี่ยถ้าทุกคนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคนไข้ให้จดไว้ให้หมดนะครับแล้วผมจะมาตอบทีหลังตอนที่ผมทำงานทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถามตอนช่วงที่ผมกำลังทำงานอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานไม่เสร็จสักทีนะครับเนื่องจากว่ามันยุ่งมากนะครับ พอ 7 โมงเช้าผมทำอะไร fellow ของผมเนี่ยโชคดีว่าหลายคนเก่งมากนะครับแล้วเขาก็มาเช้าด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็มากันตั้งแต่6โมงอะครับนะถึงโรงพยาบาล6โมงบางคนก็ตี 5กว่าก็มาแล้วนะครับคือ แต่ผมเนี่ยเป็นอาจารย์ผมมาคนแรกเลยนะครับปกติอาจารย์เนี่ยจะต้องมาคนสุดท้ายถูกไหมครับที่ประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ไม่เคยมาก่อนอาจารย์จะมาคนสุดท้ายเสมอส่วนใหญ่ก็จะโน่น8โมง9โมงบางคนก็10โมงนะครับที่นี่ผมไม่นะครับผมมาเช้าก่อนอาจจะเป็นเฉพาะผมคนเดียวก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าการที่ผมไปนั่งเงียบๆคนเดียวตอนเช้ามันทำให้เราวางแผนทุกอย่างได้ดีขึ้นแล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จเร็วนะครับ7โมงเช้าปุ๊บ fellow ของผมก็จะรายงานเคสเลยเขาก็อ่านเคสเหมือนกับผมนี่แหละครับรายงานเคสว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้แล้วเขาวางแผนยังไงผมก็จะเปรียบเทียบซิว่าข้อมูลของเขากับผมมันต่างกันยังไงนะครับการวางแผนของเขามันเหมาะสมหรือเปล่านะครับผมจะไม่บอกว่าผมจะทำอะไรก่อนนะครับแต่จะให้เขาเป็นคนบอกว่าเขาจะทำอะไรเพื่อที่จะให้เขาได้มีโอกาสคิดแล้วก็เรียนรู้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะไปเดินดูคนไข้ ตามแต่ละที่นะครับโดยที่เรามีทีมเป็นของเราเองนะครับทีมหนึ่งก็ดูแลโดย physician assistant นะครับหรือผู้ช่วยแพทย์ที่เขาจะสามารถดูแลคนไข้ได้เหมือนแพทย์เลยนะครับแต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของเราอีกต่อหนึ่งนะครับเราก็มีทีมอย่างเงี้ย2ทีมภายใต้การดูแลของเรานะครับซึ่งผมต้องคุมทั้ง2ทีม พอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะไป ICU ละ ICU ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งซึ่ง โรงพยาบาลผมเนี่ยมันมี ICU หลายที่นะครับผมก็จะต้องไปราวทุกที่ที่มีคนไข้ของผมอยู่นั่นเองนะครับ พอดูเสร็จทุกอย่างเราก็ไปราวกับคนไข้ ICU คือใน ICU เนี่ยจะมีอีกทีมหนึ่งนะครับทีม ICU ที่ดูแลคนไข้เราจะไปดูแลคนไข้พร้อมกับเขานะครับ ไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะ ICU มันต้องดูละเอียดมากนะครับแล้วก็เคสใน ICU ช่วงนี้ เฉพาะการของปลูกถ่ายปอดนะครับ มีทั้งหมด8เคสที่ผมต้องดูนะ อีก10เคสเนี่ยอยู่บนตึกธรรมดาคนไข้ของผมเนี่ยนะครับ จะมี หลากหลายประเภทนะครับประเภทแรกก็คือคนที่ยังไม่ได้ปลูกถ่ายปอดแต่ว่า กำลังจะต้องปลูกถ่ายปอดแล้วป่วยมากๆจำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าใช้ออกซิเจนขนาดสูงแล้วก็มีโรคที่เราจะต้องแก้ไขนะครับนั่นคือกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มที่2ก็คือคนที่ผ่าตัดปอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับบ้านไปนานแล้วนะครับแต่ก็กลับมาโรงพยาบาลด้วยเหตุผลอย่างอื่นนะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่ๆเลยนะครับแต่ยังอยู่ ICU แล้วก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะซึ่งผมก็จะต้องไปดูนะครับพวกนี้คือทั้งหมดที่ผมต้องดูนะ พอเราดูเสร็จซึ่งส่วนใหญ่ผมจะดูทุกอย่างเสร็จสักประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็รีบเขียนโน้ตพวกนั้นเลยนะครับโน้ตคนไข้เนี่ยแหละครับ เขียนเสร็จก็จะใช้เวลา ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งทุกอย่างก็จะเสร็จหมดนะครับเพราะฉะนั้น ต่อให้ผมยุ่งแค่ไหนเนี่ยไองานการเขียนของผมเนี่ยจะเสร็จตอนเที่ยงไม่เกินนี้ครับนี่คือขนาดช่วงนี้ผมยุ่งมากๆแล้วผมก็เสร็จตอนเที่ยงได้อยู่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้มาเช้าแบบนี้บางคนก็อาจจะ4 โมงเย็นอาจจะ4 ทุ่มนะครับหรือบางทีเที่ยงคืนก็ยังไม่เสร็จเลยก็มีนะครับเพราะว่าผมเห็นอาจารย์เพื่อนผมหลายคนก็อยู่โรงพยาบาลกันถึงดึกแต่ว่าเนื่องจากเราไม่อยากอยู่ดึกเราอยากจะมาเช้านะครับเราก็จัดการทุกอย่างเสร็จตั้งแต่ตอนเช้า ข้าวเที่ยงอันนี้แล้วแต่ดวงครับถ้าผมยุ่งมากๆผมก็ไม่ได้กินครับถ้าผมไม่ยุ่งผมก็ยังพอไปหาอะไรกินได้นะครับ ช่วงเที่ยงถึงประมาณสักบ่ายโมงเนี่ยผมจะบอกให้ fellow ของผมแล้วก็คนที่ติดตามผมเนี่ยไปกินข้าวเลยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะทำงานต่อนะครับผมจะไม่รู้สึกว่าเด็กมันต้องทำงานแล้วเราเนี่ยต้องไปพักไม่นะครับผมรู้สึกว่าเด็กเนี่ย เขาควรจะต้องได้พักแล้วก็จะต้องได้เรียนรู้ทุกอย่างให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่เขาจะได้เก่งนะเราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วเราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรตอนนั้นมากนะครับเราเอาเวลาไปทำงานทุกอย่างให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับผมก็ช่วย fellow เขียนโน้ตนะครับผมไม่ได้ให้ fellow เขียนนะครับ คือหลายๆคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขามักจะให้ fellow เขียนมาก่อนแล้วก็เซ็นทับจบนะครับไม่ต้องเสียเวลาแต่ผมไม่ผมเขียนของผมเองนะครับ แล้วก็บางคนก็จะรอให้ physician assistant เป็นคนเขียนแล้วส่งมาให้ผมก็ไม่ผมก็เขียนของผมเองทุกโน้ตนะฮะจะมีน้อยมากที่ผมจะไม่เขียนเองก็คืออาจจะให้ fellow เขียนบ้างเพราะว่าอยากจะให้เขามีประสบการณ์บ้างนะผมก็ให้เขาเขียนสัก3เคสส่วนที่เหลือผมเขียนเองหมดเลย15เคสนะครับแล้วก็เขาเขียน3เคสนะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วพอหลังจากช่วงที่เขากินข้าวเสร็จ ก็จะกินเสร็จประมาณสักเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งช่วงนั้นผมจะใช้เวลานะมาสอน หรือมันอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ก็ได้ครับจะเป็นช่วงสักช่วงหนึ่งของวันที่ผมจะนั่งสอน fellow แล้วก็คนที่มาติดตามทุกคนนะครับ จะมีสอนทุกอย่างตั้งแต่ง่ายไปจนยากนะครับแล้วบางอย่างที่มันยากมากๆผมก็ยังพอมีวิธีที่จะทำให้คนที่ไม่ได้เรียนหมอเนี่ยสามารถเข้าใจได้นะครับแต่อย่างน้อยต้องพอมีพื้นฐานทางชีววิทยาบ้างนะครับถ้าไม่มีเลยนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจเรื่องที่มันลำบากเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้น ถ้าเกิดว่ามีการต้องส่องกล้องปอดที่เราเรียก bronchoscopy นะครับผมก็จะต้องไปทำนะครับบางวันก็มี2เคสบางวันก็มี3เคสนะครับเราทำการส่องกล้องปอดเพราะว่าเราต้องการดูว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรในนั้นไหมเราตัดชิ้นเนื้อปอดมาตรวจว่ามันมีปัญหาเรื่องของการ rejection ซึ่งก็คือเป็นการที่ร่างกายคนไข้เนี่ยปฏิเสธปอดที่ปลูกถ่ายหรือเปล่านะครับเราก็ต้องทำซึ่งเราก็ต้องทำคู่กับ fellow เราต้องสอน fellow ให้เขาทำเป็นนะครับ พวกนี้แล้ว บางทีตอนทำมันก็มีปัญหานะครับคือพอเราทำ biopsy คือตัดชิ้นเนื้อแล้วมันเลือดออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้วิธีในการควบคุม เลือดที่มันออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้ตายนี่แย่เลยนะครับเราก็ ต้องสอนแล้วที่สำคัญคือ เราต้องยืนตรงนั้นแล้วสอนให้ fellow ทำไม่ใช่ว่าเราต้องไปแย่งเอาตัวเครื่องมือมาจาก fellow แล้วทำซะเองนะครับ มันมีบ้างแหละครับคือกรณีที่มันฉุกเฉินมากจริงๆแล้ว fellow เขาทำไม่ได้เนี่ยเราต้องไปเอามาทำเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราต้องพยายาม กดความอยากของเราในการที่จะไปแย่งเขามาทำนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันเราก็ต้องฝึกให้เขาเจอความเครียดสถานการณ์ที่กดดันที่เลือดมันออกไม่หยุดแล้วเขาจะต้องทำให้ได้ในการหยุดเลือดให้ได้เราก็ต้องสอนเขานะครับแล้วก็ต้องใจเย็นสอนเขาแล้วตรงไหนที่รู้สึกว่าเขาทำไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยเราถึงจะค่อยเข้าไปช่วยเขานะครับไม่งั้นเขาก็ไม่ได้เรียนสักทีนะเราก็ต้องให้เขาเจอของยากบ้างนะครับ หลังจากนั้นไม่จบแค่นั้นครับตอนบ่ายโมงครึ่ง เราจะมีอันที่เรียกว่า multidisciplinary team meeting ก็คือในทีมของการปลูกถ่ายปอดเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยคนหลายคนก็คือมี physician assistant คือผู้ช่วยหมอ2คนนะครับที่ดูแลคนไข้นะครับ มี เรียกว่าเป็น transplant pharmacist นะครับก็คือเป็นเภสัชกรที่เชี่ยวชาญทางด้านยาเกี่ยวข้องกับการปลูกถ่ายปอดโดยเฉพาะเลยนะครับมีนักสังคมสงเคราะห์มี nurse coordinator ซึ่งก็คือเป็นพยาบาลซึ่งมีหน้าที่ในการติดต่อประสานงานต่างๆนะครับ แล้วก็มี นักโภชนาการนะครับนี่คือทีมของผมรวมทั้ง fellow แล้วก็พวกนั้นด้วยเราจะมานั่งประชุมกันเลย ในห้องนะครับหรือไม่เช่นนั้นก็ทาง Zoom นะครับพอประชุมกันเราก็จะบอกเลยว่าไอ้คนไข้ที่เราไปดูมาเนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลอย่างไรบ้างนะครับมีอะไรตรงไหนที่ติดขัดแล้วเราเจออะไรมาบ้างนะครับคุยกันทั้งหมดเลยก็คือเหมือนเป็นการประชุมสรุปตอนเช้าทีนึงหลังจากที่เราไปดูมาเรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรที่เราคืบหน้าไปไหมนะครับก็จัดการทุกอย่างพอเสร็จปุ๊บไม่จบครับ เราจะมี Family Meeting อีกก็คือเป็นการที่เราจะต้องนั่งคุยกับญาติคนไข้และคนไข้ ที่อยู่ใน ICU นะครับ โดยเราจะแล้วแต่ว่าวันหนึ่งเราจะจัดได้สักประมาณ 2-3 คนเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือเอาครอบครัวเนี่ยมานั่งเลยนั่งคุยกันเลย จะเป็นการ ให้โอกาสเขาในการถามนะครับ คือจะมีตัวผมนะครับ แล้วก็มีอาจารย์ใน ICU นะครับ บางครั้งก็จะมีหมอที่ผ่าตัดร่วมด้วยนะครับ แล้วก็คนไข้และญาติใน ICU เราจะมานั่งกันเลยแล้วเราก็จะอัปเดตข้อมูลของคนไข้ให้ฟังทั้งหมดนะครับ ว่าตอนนี้ อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพอเราอัปเดตทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็จะให้โอกาสเขาในการถามนะครับ การทำแบบนี้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอยู่เข้าใจทุกอย่างได้พร้อมๆกัน และเข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน เขามีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามมันให้หมดนะครับ แล้วนั่นเป็นการเปิดโอกาสให้ถามอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นการสื่อสารที่ดีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันควรจะต้องมีนะครับ นี่ไม่ว่าผมยุ่งแค่ไหนผมก็ต้องทำนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการที่อยู่ๆระหว่างทางก็คืออาจจะมีคน admit คนไข้เข้ามาใหม่นะครับ มีโรงพยาบาลข้างนอกโทรขอ refer นะครับ มีอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยคือจะยุ่งทั้งวันแบบนี้นะครับ แต่ผมจะบอก fellow ไว้เสมอว่าการอยู่โรงพยาบาลนานๆ ไม่ได้แปลว่าคุณจะเก่งขึ้นนะครับ ไม่ได้จำเป็นจะต้อง fellow อยู่นานกว่าอาจารย์ อาจารย์จะต้องกลับก่อน แล้ว fellow นั่งอยู่ตรงนั้นที่หลัง ผมบอกว่าไม่นะครับ ถ้าเราทำงานเสร็จแล้ว เราควรจะกลับบ้าน กลับไปทำไม เราต้องมีชีวิตส่วนตัวนะครับ ต้องดูแลตัวเอง แล้วจะต้องมีเวลาไปอ่านหนังสือนะครับ โดยผมก็มักจะให้ fellow ไปอ่านสักเรื่อง 2 เรื่องนักเรียนที่ติดตามผมก็จะให้ไปอ่านมาสักเรื่องนึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็วันต่อไปจะได้เอามาคุยกันได้ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมัน เรื่องนี้มันเป็นยังไง แล้วถ้ามีเคสอะไรที่น่าสนใจผมก็จะบอกให้เขาลองดูตรงนี้สิมันสำคัญนะ เดี๋ยวเราลองไปอ่านหนังสือกันดูแล้วมันเป็นยังไง เรามาว่ากันพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าตอนช่วง4โมงผมไม่มีงานอะไรเหลือเนี่ยผมจะกลับบ้านทันที จะไม่นั่งรอแกลวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วผมก็จะให้ fellow ผมกลับด้วย ผมบอกว่าคุณจะอยู่ทำไม ยกเว้นว่าถ้ากลับบ้านไปแล้วไม่ได้อ่านหนังสือ หรือว่าไม่มีอะไรทำแล้วอยากจะนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลอันนั้นแล้วแต่นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปผมจะกลับไปเลยนะครับ ไม่ต้องบอกว่าให้นั่งรออยู่เหมือนประเทศไทย ซึ่งแบบบางทีเนี่ยResident กับ Fellow เนี่ยจะเกรงใจอาจารย์มากที่บอกว่าเฮ้ยถ้าอาจารย์ยังอยู่เนี่ยเรากลับไม่ได้นะ ถ้าเรากลับนี่สงสัยจะเป็นตัวประหลาดเดี๋ยวอาจารย์เขาจะคอมเมนต์เราหรือเปล่า ผมไม่นะผมจะนั่งอยู่ของผมถ้าผมต้องการนั่งนะครับ แต่ว่า Fellow ผมจะไล่กลับบ้านเลย คุณไปนั่งทำอะไรก็ได้ไปออกกำลังกายไปกินข้าวไป พักผ่อนนะไปอ่านหนังสือไปทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าผมเสร็จปุ๊บผมก็รีบกลับบ้านผมไม่นั่งอยู่โรงพยาบาลให้เสียเวลานะครับ พอกลับบ้านเสร็จแล้วทำไง ผมออกกำลังกายทุกวันครับต่อให้ผมยุ่งผมก็ออกกำลังกายนะครับแล้วผมเอาเวลาที่ไหนตอบ YouTube นะ ผมตอบทุกวันนะครับ มันก็คือช่วงเวลาระหว่างวันนั่นแหละครับที่พอมีเวลาว่างสักนิดนึงผมก็จะรีบตอบเลยครับตอบทางมือถือบ้างหรือเข้าคอมพิวเตอร์ไปตอบบ้างนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมยุ่งแบบมากๆพอมันยุ่งมากๆเสร็จระหว่างวันเนี่ยผมไม่ตอบเลยนะครับมันไม่มีเวลาจริงตอบไม่ได้จริงนะครับผมก็จะเอาเวลาช่วงที่ผมกำลังออกกำลังกายเนี่ยแหละครับ ถ้าผมยกเวทตอนช่วงที่ผมพักเซตผมก็จะออกกำลังกายแล้วผมก็จะมาตอบคำถามพวกนี้นะครับแต่ถ้าผมวิ่งก็จะวิ่งให้เสร็จก่อนแล้วก็จะตอบคำถามแล้วก็รีบตอบให้เสร็จหลังจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนนะครับ ระหว่างนั้นผมก็จะตอนช่วงก่อนนอนผมก็จะศึกษาเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องนะครับทุกวันเป็นประจำว่าผมจะต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆสักอย่างหนึ่งเรื่องนะครับ ข้าวมื้อเย็นของผมเนี่ยจะกินเยอะที่สุดในบรรดาทุกมื้อนะครับตอนเช้ากินโปรตีนตอนเที่ยงก็แล้วแต่ว่าเรายุ่งไม่ยุ่งถ้ายุ่งก็ไม่ได้กินถ้าไม่ยุ่งก็กินนะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็จะเป็นมื้อใหญ่ของผมผมจะต้องกินให้เต็มที่แล้วผมจะได้หลับสบายๆนะครับก็นอน ส่วนใหญ่ผมจะนอนประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ บางวันก็ดึกกว่านั้นแล้วแต่ว่ามีโดนโทรตามกลางคืนหรือเปล่านะครับ บางวันก็เช้ากว่านั้นก็แล้วแต่ว่าเหนื่อยแค่ไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วก็ ตื่นตี 4:15 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นชีวิตของผมซึ่งผมรู้สึกว่ามันลงตัวนะครับเราทำงานทุกอย่างเสร็จเร็วมากนะครับเราก็ดูแลคนไข้ได้อย่างดีเราสามารถสอนเฟลโลของเราได้ทุกวันนะครับไม่มีวันไหนที่ผมไม่สอนนะครับบางคนบอกว่าโอ๊ยงานมันยุ่งมากไม่มีเวลาสอนของผมก็เป็นตัวอย่างว่า ก็ผมยังมีเลยนะครับมีทุกวันด้วยนะ แล้วเราก็สามารถทำทุกอย่างได้อย่างตรงเป้าหมายรวมทั้งเรายังมีชีวิตส่วนตัวก็คือการออกกำลังกายผมยังทำได้ทุกวันนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายนะครับกลับบ้านมาก็ดูแลตัวเองได้ดูแลหมาที่อยู่ที่บ้านได้นะครับ ส่วนเรื่องวิดีโอ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงที่ผมอยู่เวรเนี่ย มันแทบจะไม่มีทางได้ทำเลยมันนานๆสักทีหนึ่งถึงจะพอมีโอกาสได้ทำดังนั้นเนี่ยเวลาที่มีเหตุการณ์หรือมีเรื่องอะไรในข่าวที่มันเป็นของใหม่แล้วหลายคนมาขอให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องนี้สักทีสิอะไรเงี้ยผมจะไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเรายุ่งมากเลยนะครับดังนั้นถ้าผมจะทำได้ก็ต้องรอจนกระทั่งผมลงเวรไปเรียบร้อยก่อนซึ่งบางทีเนี่ยกว่าจะลงเวรก็2 อาทิตย์นะครับก็ ช่วงที่ผมลงเวรไปแล้วเนี่ยผมจะทำคลิปตุนไว้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ตั้งเวลาลงไว้ทุกวันนะครับมันก็จะลงเวลาเหมือนเดิมทุกวันนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าผมไม่ได้ ทำคลิปที่มันทันต่อเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนั้นแหละครับคือสาเหตุนะฮะแต่ผมก็เห็นในทาง YouTube นะครับมีคุณหมอหลายท่านที่เขาทำทุกอย่างได้ทันตามเหตุการณ์ซึ่งโอ้โหนี่เก่งมากเลยไม่รู้ทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับอันนี้โอ้ก็ต้องนับถือนะครับผมก็ไปดูบ้างนะครับว่าเขา เหตุการณ์เกิดเมื่อวานวันนี้ทำเลยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าเราอยู่เวรนะ ก็อาจจะมีบ้างถ้าโอเคเหตุการณ์มันเกิดช่วงที่ผมไม่ได้อยู่เวรพอดีโอเคงั้นนะผมทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ปล่อยเลยก็ได้นะทำได้นะครับ ก็นี่แหละครับชีวิตคร่าวๆของผมในช่วงที่ผมยังอยู่ service นะครับก็คือเราต้องดูแลคนไข้ในนะครับแล้วก็มีการทำงานต่างๆนะแต่ที่นี่จะแตกต่างจากไทยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราดูคนไข้ในเราไม่ต้องไปตรวจคนไข้ OPD นะครับไม่ต้องตรวจเลยนะฮะถ้าจะตรวจนี่ก็คือเหมือนกับ เราไปช่วยเขานิดหน่อยเท่านั้นเอง ซึ่งผมก็จะไม่ทำนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาได้ไปตรวจจริงๆ ไม่งั้นมันทุกอย่างที่เราทำข้างในเนี่ยมันไม่เสร็จนะครับ นี่ก็คือคร่าวๆนะครับ ส่วนเพื่อนผมที่เป็นอาจารย์เนี่ยหลายคนเขาก็ไม่ได้ทำแบบนี้เขาก็มักจะมาสายกว่าผมนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าการทำงานแบบนั้นมันลงตัวกับเขามากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ยลงตัวที่สุดแล้วผมทำได้ทุกอย่างแล้วก็ เสร็จตามที่เราต้องการนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เคยทำเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันนะครับคือ มาสายหน่อยแล้วก็ให้ Fellow ให้ Physician Assistant เป็นคนเขียนโน้ตแล้วผมก็มาเซ็นทับอีกทีหนึ่ง ช่วงที่ผมมาทำงานใหม่ๆรู้ไหมครับว่าผมทำงานเสร็จกี่โมงแบบนั้นอะ เที่ยงคืนนะครับ กลับบ้านก็ 2 ทุ่ม นะออกกำลังกายได้แป๊บเดียวอาบน้ำ แล้วก็มาเซ็นโน้ตพวกนั้นเสร็จเที่ยงคืน ตอนเช้าก็เอาใหม่อีกแล้วมันวนอย่างนี้แล้วมันก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นผมก็ไม่เอาละครับผมก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราทำเองตั้งแต่แรกเราตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วสู้เราทำแบบนี้ดีกว่าได้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นแต่ละคนจะทำงานแบบไหนก็ได้นะครับลองหาวิธีทำงานให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทยอยู่อเมริกาอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่งานของแต่ละคนเนี่ยมันหนักเท่ากันนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องจัดสรรเวลาให้มันลงตัวกับสิ่งที่เราทำนะครับ โอ้แต่บอกว่าหนักเท่ากันก็ไม่น่าจะใช่เนาะเพราะว่าประเทศไทยบางทีหนักกว่าด้วยซ้ำไปเราก็คงจะต้อง พัฒนาตัวเองเพราะว่าเราลองดูว่า ถ้างานเราเยอะมากๆนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยบางทีเจอเคสยากๆเราคิดไม่ออกแต่ถ้าเราพัฒนาความสามารถของเราให้เราเก่งมากๆเนี่ยเราเจอเคสนี้อ๋อนี่มันง่ายแล้วเรารู้แล้วทำไงมันก็จะ ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะนะครับประหยัดเวลาไปได้เยอะแล้วคนไข้ก็จะ ได้ผลดีในการรักษาด้วยเราก็จะไม่รักษาพลาดนะครับดังนั้นเราต้องพัฒนาความเก่งของเราให้มันสูงขึ้นเราต้องพัฒนาร่างกายของเราให้มันอึดถึกทน พัฒนาจิตใจเราให้แข็งแกร่งนะครับใครว่าอะไรมามีดราม่าอะไรเราก็ต้องเฉยกับมันไว้ก่อนนะครับผมก็ คือทุกอย่างมันพัฒนาได้นะครับเราก็แค่อย่าไปตั้งกรอบให้กับตัวเองแล้วกันว่าเฮ้ยนี่เราทำได้แค่นี้นะไอ้เกินนี้มันไม่ได้มันไม่ไหวนะครับแน่นอนมันก็ต้องมีบางทีที่มันไม่ไหวจริงๆเหมือนกันแต่ว่า คนมันพัฒนาได้ถ้าเมื่อไหร่เราตั้งกรอบให้ตัวเองเราก็ไม่มีทางพัฒนานะครับลองดูแล้วกันนะครับว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับท่านนะครับ วันนี้ก็เล่ามาเล่นๆแค่นี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ